ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว ตามคำขอ เพื่อนๆ FC ขอมาบอกว่ามี2ตัวล่างไหม มีนะครับมี ครับให้มาละให้มาละ เอาไปดูกันเลย ไปดูกัน งวดก่อนมันออก21นะครับ21ต่อมาออก46ต่อมาออก28จาก28มาออก94ล่าสุด ตัวนี้เดี๋ยวค่อยฟังคำอธิบายจาก94ล่าสุด94หาได้ตัวไหนมั่ง นะครับ เอาไปดูกันไปดูกัน21นะครับนะ21 21หลัก10เลข2ไอ้คำนวณได้7 6 2 9 4 21 7 6 2 9 4นะครับ ต่อไปเลข1คำนวณได้9 5 6 7 3เลข1หลักหน่วย9 5 6 7 3ปรากฏว่ามันออก ปรากฏว่าเลขออก46นะครับเลขออก46ถูกนะครับเลขออก46ถูกเข้าไป ถูก ต่อมา เอา46มาตั้งไปดูหลัก10เลข4 7 3 6 9 2 7 3 6 9 2ไปดูหลักหน่วยเลข6 4 6 2 8 9 4 6 2 8 9 4 6 2 8 9ปรากฏว่ามันออก28นะครับเลขออก28หลัก10เข้าหลักหน่วยเข้านะครับก็ ถูกไปเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ผมเลยเขียนไว้ก่อนเลย เอาต่อไปเอา64มาตั้งออก28ต่อไปเอา28มาตั้ง28มาตั้งไปดูหลัก10เลข2ก็คือตัวนี้แหละ ตัวเดียวกัน หลัก10เลข2ก็คือ76294 76294เลข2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  76294 76294ไปดูเลข8หลักหน่วยเลข8 07495 07495 07495นะครับ ปรากฏว่ามันออก จาก28มันออก94นะครับหลัก10เข้านะครับเลข9เลข8ก็ออก94จาก28ออก94นะครับเนี่ย จาก28ตัวเนี้ย จาก28มาออก94 94ก็เข้านะครับ เข้า อ้าวต่อไป เลขล่าสุดออก94เราไปดูหลัก10เลข9เอา ขออนุญาต อ่านคำเตือนแป๊บหนึ่ง นะครับ คำเตือน เลขเด่น คือการคิดคำนวณจากสถิติ เลขที่ออกไปแล้ว เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทางช่องไม่แนะนำ สลากที่ผิดกฎหมายนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร เป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับคาดเดา เอาไปดูเลยไปดูกันเลย94ออกล่าสุด ต่อไปเราก็มาดู หลักสิบเลข9เลข9หาได้78406 78406นะครับเอามาลงเลย 7 8 4 0 6 นะครับ78406เอาต่อไป ไปดูหลัก10เลข4เลขมาออก94ก็ไปดูสูตร ไปดูสูตรกันเลยทีนี้ เลข4คือตัวนี้ เลข4คำนวณได้13825นะครับ13825เอาไปลง นะครับ13825แล้วก็ลงเข้าไป1 3 8 2 5อ้าวรอต่อไป <coughs> ทีนี้มาจับคู่กัน หลังจากนั้นเราก็มาจับคู่กัน เดี๋ยวนะครับ ผมจะแคปสถิติไปด้วย แคปสถิติไปด้วยนะครับ ครับตัวนี้คือสถิตินะครับแคปไปด้วย ขยับไปหน่อยคำเตือน เนี่ยคือสถิตินะครับแคปหน้าจอเอาไว้ดู แต่ความจริง2ตัวล่าง ผมทำดูแล้วตั้งแต่ตรงเนี้ย จนถึงปี67ยังไม่ผิดสักงวดเลยนะครับ ไม่ได้ทำย้อนไปดู จากตรงนี้ลงมามันจะยาวคลิปมันจะยาว ขนาดนี้คนก็ยาวน่าดูอยู่แล้วละ นี่ผมทำจากตรงนี้มาปี66มาจนถึงปี67แต่2ตัวล่าง ยังไม่ผิดเลยยังไม่ผิดนะครับว่า ต่อไป นะครับมันจะเข้าไหม มันมีเข้ามีหลุดนะครับไม่ได้ถูกตลอดไม่ได้ผิดตลอด ถ้ามันผิดถ้า2งวด3งวดติดต่อกัน ต่อไปก็ทุ่มได้เลย นะครับมาดู การจับคู่นะครับ การจับคู่ คือจับแบบนี้นะครับ หลัก10ไปคู่หลักหน่วยทุกตัว71ก็คือตัวนี้73ก็คือตัวนี้78ก็คือตัวนี้นะครับแล้วต่อไปก็72ก็คือตัวนี้ ที่มาร์กนี่คือว่าคือความชอบสรุป คือความชอบเป็นการส่วนตัวเพื่อนสมาชิกจะชอบตัวไหนก็ เลือกเอาได้เลย ผมมาร์กเมื่อไหร่ผมสรุปเมื่อไหร่ไม่ถูกสักที ไปออกไอ้ที่ไม่ชอบนี่แหละ72เนี่ย72หลัก10 72 72ต่อไปก็75ก็คือตัวนี้ ต่อไปก็มาดูหลัก10เลข8หลัก10เลข8คู่หลักหน่วยทุกตัว81 83 88 82 85ก็คือตัวนี้81 83 88 82 85ต่อไปก็เลข4นะครับ เลข4คู่หลักหน่วยทุกตัว41 43 48 42 45 41 43 42 4 48 42 45นะครับต่อไปเลข0นะครับเอาเลข0หลัก10คาดเดาว่าจะมานะครับคำนวณได้เป็นแบบนั้น เลข0 01 03 08 02 05นะครับ01 03 08 02 05ต่อไป ตัวที่ ตัวคิดว่ามันจะมาก็คือตัวนี้ <laughs> ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเลข6เลข9ลง3แต้มก็เป็น6ลง2แต้มก็จะเป็น7อาจจะเป็น8ก็ได้ คือชอบอยู่3ตัว7 8 6 7 8 6นะ ต่อไปก็เลข6ไปจับคู่หลักหน่วยทุกตัว61 63 68 62 65 61 63 68 62 65ตัวที่ชอบ นะครับตัวที่ชอบเอาเดี๋ยวผมมาร์ค หลัก10ให้ทีหนึ่ง ความชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ความชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ถ้ามาเลข2 71 81 61 ชอบอยู่แค่นี้หลักหน่วย ชอบอยู่1กับ2แต่ไม่น่านะ ไม่แน่3 8 5เนี่ย เปิดจะมาชิกยังไงก็ พิจารณาเอาก็แล้วกันนะ ไม่รู้กี่นาทีแล้ววันนี้ใช้กล้องแอปเห็นมันใสๆหน่อยก็เลยเอา กล้องแอปมาเล่น ไม่รู้จะเป็นยังไงหรือเปล่า ถ้ามันเป็นยังไงไม่ดียังไงก็ค่อยๆเอากล้องปกติธรรมดา อันนี้เป็นกล้องแอปเห็นมันใสดีเห็นมันขาวดี เอาละครับเพื่อนสมาชิก แต่ละหลัก เป็นการคาดเดาเท่านั้นที่ผ่านมามันก็เข้าตลอดนะครับนะเข้าเนี่ยตั้งแต่ปี30เนี่ยตั้งแต่ไม่ใช่ปี30แค่ใคร ตั้งแต่ออก3016นี่มันถูกมาเข้ามาตลอดเลย เข้ามาตลอดเลยยังไม่ผิดเลย จนถึง94ต่อไปมันจะออกไหม จาก94อ่ะ9หลัก10น่าจะมา7 8 6หลักหน่วยน่าจะมา1กับ2ก็ตามนี้ ทำออกจับคู่มาแล้วก็ได้25ชุด เนี่ย เลือกเอาเลยแคปหน้าจอเลยครับเพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอเลย เอา แคปหน้าจอตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอสูตร เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอสูตร เอานับ1ถึง10แคปหน้าจอเลยนะครับผมจะนับ1ถึง10เดี๋ยวจะให้สูตรแคปหน้าจอสูตร อาจจะเอาตัวนี้ออกไปสถิติออกไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาละครับเอาสถิติออกไปนะครับ ทีนี้จะให้สูตร2ตัวล่าง ถูกมาระยะยาว นาวเอาเลยแคปหน้าจอเลย พร้อมกับ ตัว สรุป mark สีเขียวๆเนี่ย mark สีเขียวๆเนี่ย นี่คือสูตรนะครับสูตร อย่างที่ทำให้ดูนี่คือหลัก10ก็คือง่ายๆเลขมันออก94นี่แหละ หลักร้อยหลักสิบเราเอาจากไหนมาเราก็ไปดูเลข9 7 8 4 0 6นะ7 8 4 4 6มาลง เลขหลักหน่วยเราเอามาจากไหนก็เอามาจากตัวนี้แหละเนี่ยเลข4ก็มันออก94เห็นไหม เลข4ก็น่าจะมาคาดเดาเท่านั้นนะครับนะ13825แต่มันก็เข้านะไม่ใช่ไม่ถูกเลยนะ ไม่ใช่ผิดตลอดไม่มีนะครับ งวดที่แล้วผมก็ได้ ผมได้94ไป เลขออกชุดนั้นมันมาทาง994เลขออกเอาตัวนี้เอาง่ายๆเลขออกชุดแล้วมัน867นะครับ มันออก67ใช่ไหมครับ67 86เอ้ย867ออก94มันถูกไปแล้ว94งวดนี้เนี่ย ผมก็ได้ใบหนึ่งลอตเตอรี่ได้ใบหนึ่ง94แต่มันพอดีมันไปเข้าตัวบน เนี่ยตัวบน งวดนั้นมา867นะครับแล้วมาออก606 8ดูหลักร้อยเลข8 867มันออก606หลักเลข8มีเลข6นะครับ867เลข6มีเลข0นะครับ เลข7มีเลข6มันเลยออก606เข้า3ตัวตรงๆ แคปหน้าจอเลยก็ได้ ต่อมาก็606เนี่ย606ก็คือตัวนี้ เลข6หลักร้อย งวดนี้คาดเดาว่าจะมา64581เลข0คาดเดาว่าจะมา24370เลข6หลักหน่วยคาดเดาว่าจะมา51096แต่ความชอบผมชอบเลข5เลข0เลข9นะครับเอา แคปหน้าจอไว้โอ้ได้ทีนี้คุ้ม ได้ทั้ง2ตัวล่างได้ทั้ง3ตัวบน ตัวนี้ก็ตั้งแต่ปี66ตั้งแต่ปี66ถึง67ผิดอยู่3งวด งวดที่4เข้า2ตัวหลักร้อยไม่เข้า เอาสถิติที่ผมให้เมื่อกี้แล้วไปไล่ทำไล่ย้อนลงมาเรื่อยๆเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อะไรนะเอา เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ทำเขาไว้ ที่ทำเขาไว้เมื่อกี้ นี่ มันไม่ชัดอ่ะอันนี้ไม่ชัดผมไม่ได้เขียนที่หมึก ผมจะคลิกอาจจะลำบากหน่อย ตั้งแต่519ปี66ไล่ลงมา ตัวนี้เข้า2ตัวหลักร้อยไม่เข้า ตัวนี้เข้า110หลักหน่วยไม่เข้า ตัวนี้ร้อยเข้าหน่วยเข้าหลักสิบไม่เข้า ตั้งแต่นั้นมักถูกยาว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 มาเลยปี6ถูกยาวมาปุ๊บ ยาวมาเลยปื๊ดที่ผมขีด3ตัวนี่คือเข้า3ตัว นี่คือเข้า3ตัวทั้งหมด อันนี้คือเข้า3ตัวอันนี้ ตัวนี้ไม่เข้านะจาก336เนี่ยมาออก041เนี่ย คือไม่มีเลข4นะครับ หามาดูแล้วมันไม่มีเลข4เลข4ตัวนี้คือตัวนี้ ที่มาถูกหมดก็คือตัวนี้ เราหา041มาออก867เนี่ยตัวนี้คือจะออกตัวนี้ เข้าตัวนี้ หลักสิบไม่เข้าขอเราเป็นหลักสิบเป็นเลข5เลข6เลข0ไม่มีเลข4 867มาออก606ก็เข้าตรงเป๊ะ606ก็งวดก่อนนะงวดก่อนหน้าเนี่ย เข้าไปดูได้เลย2ตัวล่าง2ตัวบน3ตัวบน ทั้ง2สูตร เข้าไปดูเลย อันนี้มันเป็นสูตร2ตัว ขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิกที่กด ไลค์กดแชร์ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ โอ้นั่งบางที3ชั่วโมง4ชั่วโมงนั่ง ขอบคุณมากครับจากเวียงแก่น Channel ครับ